รอยยิ้มของคนไทยกำลังจะเพิ่มขึ้นค่ะ
ขอเชิญชวนศิษย์เก่าทันตแพทย์มช และทันตแพทย์ทั่วประเทศ มาร่วมสร้างรอยยิ้มด้วยกันกับกิจกรรม 50 ปี 50 วัน 5,000 รอยยิ้ม เนื่องในโอกาส 50 ปีแห่งการสถาปนาคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ด้วยการให้บริการด้านทันตกรรม อาทิ อุดฟัน ใส่ฟัน ถอนฟัน และบริการด้านอื่น ๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ
ทันตแพทย์ทุกท่านสามารถเข้าร่วมโครงการได้ทาง LINE Official Account @dentcmusmiles หรือ QR Code ที่ปรากฏนี้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
มา
มา
มาร่วมสร้าง
ร่วมสร้างรอย
ร่วมสร้างรอยยิ้มด้วย
รอยยิ้มด้วยกัน
ยิ้มด้วยกัน
กันนะครับ
นะครับ
นะคะ
สมัครเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 1 กันยายน 2565 ประกาศครบ 5,000 รอยยิ้ม วันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ วันที่ 21 ตุลาคม 2565 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook 50 ปีทันตแพทย์มช หรือโทร 086 910 8783